มาหยิบตัวนั้น โอเคไหมคะ
มีใครรู้มั่งนะ
ระดาถอยไประดาถอย
ใครจะรู้มั่งนะ
รจนาถอย นิวตันก็ถอย ต้องฟังเสียงนะ
ฟัง ฟัง ปานฟัง
อันนี้อะไรคะ ม้า มันร้องไง ถ้าคุณครูทำเสียงฮี ใครรู้มาจับม้าไปเลย โอเคไหม นี่เธอ เอาระดา
มอตัวไหน มอ
เสียง ฟัง คุณครูไม่ดูนะ เด็กๆดู เด็กๆฟังเสียงแล้วเด็กๆมาหยิบนะ เอาเสียง มีเลโดลาโอลาลา เจ้าสัตว์สี่ขาเดินมาแต่ไกล คุณครูร้องเรียกให้มาไวๆ เจ้าสัตว์
ดีใจร้อง ไหน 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 ตัวอะไร โอ้โห เก่งมากเลย ไปอย่างไวเลย
เยี่ยม เอาอีกอ่ะ มี
เลโดโอลาลา
ยังไม่จับ ยังไม่จับ
ยัง รอก่อน
เจ้าสัตว์สี่
ขาเดินมาแต่ไกล
คุณครูร้องเรียกให้มาไวๆ เจ้าสัตว์
ดีใจร้อง ยัง อยู่ไหนห้องห้อง มา จับกันก่อนพวกเลย อยู่ไหนห้องห้อง ห้องห้อง ห้องตัวไหน ดูไม่ออกเลย
ไหนห้องห้อง
ไหนตัวไหนห้องห้อง
ไหนตัวไหน
ไหน อันนั้นมันร้องมอมอ เอ๊ะ หน้าตามันประหลาดเหรอลูก
ถอยออก ต้องดู ต้องสังเกต ยัง คุณครูยังไม่ร้อง ถอยออก
ฟังเสียงก่อน ฟังเสียงก่อน มันเป็นตัวอะไรลูก
ฟัง ระดาก็ถอยออกไป
ยังไม่จับค่ะ ยังไม่จับ
มีเลโดลา
โอลาลา
เจ้าสัตว์
สี่ขาเดินมาแต่ไกล
คุณครู
ร้องเรียกให้มาเร็วไว
เจ้าสัตว์
ดีใจร้อง ยัง ยัง เอามือออก เฟส
เลย
ถอยเลย
โกง
ระดาถอย ระดา ฟังเสียง ฟังเสียง
ว้าว ว้าว ตัวอะไร เอ้า ไหนไหม ไม่ทัน ไม่ทัน
แก้มหอมอย่างไวเลยอะ
แก้มหอมฟังเสียง อ่ะ ตบมือให้แก้มหอมหน่อย
เย้
เออ คนอื่นฟัง